เนี S <S <conversations> hey, <next> <región> ่อะไรไฟรอสฟ้าทอมดู i ี่แงเม่บอกพ่อสินหนถือถือทอมัสมาเลยลูกถือทอมัสมาเลยให้พ่อดูสิเหมือนมาอ่ะหยิบมาเลลูกหยิบทอมให้พ่อดูเลยหยิบทอมัสทอมัสไฟอ่ะเปิดเปิดไ้ใครเปิดคะแม่เปิด โทรมาเลยเนาะลูกเนาะ Thank yeah.